และในที่สุด อัดในมือถือได้แล้วเด้อ
พอทราบอายุควันตา น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบมือปิบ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 น้องอายุ80
เว้ยแกหมายถึงใครอะ
แม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงใครนะ
กี่ชาไม่ได้พูดไอ แกพูดถึงฉันเหรอ ไม่ได้พูดครับคือแบบว่า ไม่ออกจะสวยแต่งตึงแล้วขนาดนั้นอ่ะโอ้ยทั้งขาวทั้งเทาอ่ะไม่น่าจะ80เลยเว้ยเดี๋ยวก่อนนะครับเห็นรูปปั้น ไม่ครับใครเหยียบติงพี่ ไอ้อี รอให้แกกลับมาก่อนนะฉันเอาบัตร40 บาทที่ซื้อมาจากเมืองไทยเนี่ยยัดตุ๊ดแก อย่าทำอย่างนั้นสิอะไรวะเนี่ยโอ้ตายแล้วมันมาเหรอ นี่กระบวย เจอใครไม่เจอเจอกระบวยวะ โอ้เดี๋ยว เสียงนกอีไล อีไลโดนเหรอ เฮ้ยอีไลแกรู้เปล่าตำนานของน้องสกอยคนนี้นะเขาบอกว่าเขาชอบที่จะหาบุรุษมานั่งซ้อนท้ายเขา
What อีไลแกสวยแล้ว
อีไลแกจะต้องนั่งซ้อนท้ายเขาแน่นอนอย่าลืมเกาะเอวนะเพื่อน
<laughs> ขอบใจอีก <laughs> ถ้าแกจะดีกว่านี้มาช่วยฉันหน่อยสิ
เอ้าทำไมอ่ะ แกอยู่กับผู้หญิงไม่ดีเหรอ
<laughs> มันก็ดีนะถ้าน้องเขาไม่พาฉันแว้นไปรอบโลกขนาดนี้
อีไลแกได้ไปรอบโลกเลยเหรอวะ
แกอยากลองดูไหมอะ
ฉันว่าเดี๋ยวฉันซื้อตั๋วเครื่องบินพี่แจ็คไปก็ได้นะ <laughs> ไม่เป็นไรแก เพราะฉะนั้นแกไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันปั่นไฟอยู่ตรงนี้แหละ รอแกเนี่ย แกจะบินไฟไหนแกบอกฉันด้วยนะ
โอ้โหแกพูดซะเป็นลางเชียว
นิดนึงไว้เพื่อนฉันรู้สึกว่ามันเงียบผิดปกติเนี่ยแสดงว่าน้องเขาจะต้องชอบแกแน่นอน
โอ้โหรักแรกพบสุดๆวิ่งเข้าใส่กูเลยทีเดียวล้อเกือบถากหน้ากูไปเลย
เอ๊ะ แหมฉันว่านะน้องเขาอาจจะชอบแกก็ได้
ชอบแบบหนุ่มสาว
เปล่าชอบแบบผู้ล่ากับผู้รอดชีวิตนี่แหละ นั่นไงไม่ทันขาดคำตีกระบาลแกไปหนึ่งทีแล้ว
What <laughs> น้องกระบวยครับน้องกระบวยอย่าทำอะไรพี่เลยนะขอร้อง
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
น้องเขาบิ๊กใส่
ปิ๊กใส่เลยเหรอแล้วล้อน้องเขาอะอยู่หน้ากู
กูได้เลย
น่าสงสารจังเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวสวดมนต์ให้ปาเจ ลา
นั่นมันไหว้ครู
อ๋อเหรอโทษที งั้นบทสวดนี้แล้วกันไปเถอะไปไปซะไปซะตายให้ไกลๆ
ฉันว่านะแกน่าจะสวดให้พี่แหมนแทนว่ะโปรดไว้อะไรให้กับพี่แหมน
ตีต่อตีต่อรถมาติ๊กตึงมาแล้วจ้าทำไมพี่แหม่หน้าจิ๊บอี้ขนาดนั้นนะ คนที่มาช่วยจะต้องหน้าจิ้มอี้อย่างนี้แหละไม่นะกระบวยเธอมาทำอย่างนี้ไม่ได้ตีสิอีไลหนีไป อย่านะเว้ยเดี๋ยวพี่แมนฉันจัดการเอง กระบวยเธอมาสิเธอจะตีฉันเหรอกระบวย ทำไมอีไลแกมาอยู่ตรงนี้
โอ้พอทีพอดีส่งสาวอยู่
แกจะส่งอะไรกระบวยวะเนี่ยไม่เป็นไรถึงฉันจะเจ็บฉันก็จะช่วยพี่แมนพี่แมนจ้าเดี๋ยว พี่แมนห้ามโดนตีนะเดี๋ยวฉันป้องตูดให้พี่แมนโอเคสวยจ้า ฉันรู้สึกสะบักสะบอมเหลือเกิน ตอนนี้ตาฉันเริ่มพร่ามัว ฉันต้องการแดดแล้วฉันจะหนีไป
ไออีฟแกเป็นไรอะ
เมายาคูที่ดื่มไปกินมา นี่ นาอีมเธอจะต้องเป็นคนซ้อนท้ายฉันนะรู้ไหมอวด ให้ซ้อนตรงไหนดีนะครับคือพี่หรือให้พี่เกาะเอวดีอวดสำหรับพี่นาอีฟต้องเกาะล้อเท่านั้นค่ะฮะอะไรวะให้พี่เกาะล้อนี่นะก็ไม่เกาะหรอกไอ้บ้าเอ้ยมาสิอีไลขอบคุณมากเลยแต่ทางไกลทางเผือกนะเพื่อนไปแล้วไฟ มาสิกระบวย มาจู้กับพี่ในโรงงานไหมล่ะ มาเปล่าเอาไม่มาแล้วไปไหนแล้ววะ ตามอีไลแน่เลยอ่ะอีไล เจ้าเพื่อนยาก ทำไมจากข้าเร็วเกินไป
ยังไม่ตายเว้ย
โทษที มันได้ feel ในการร้องมากเลย นี่ อีไล นายอยู่ไหนอะ ฉันหานายไม่เจอ อีไล ฉัน ไปปั่นไฟตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ หวังว่า อีไล แกจะไม่เป็นไร พระเจ้าครับ ตอนนี้พระเจ้าไม่อยู่ กรุณาติดต่อกลับใหม่อีกครั้งนะครับ อ๋อโทษที เรานี่หว่าพระเจ้าเดี๋ยวก่อนนั่นพี่ตุลพี่ตุล
มาแล้วไอ้อีบแกเป็นไรหรือเปล่าดิ
ไม่เป็นไรครับพี่ตุล เจ็บนิดหน่อยโดนล้อเฉือนมา
ฮะ โดนล้อเฉือนมาเหรองั้นรับบริการการฝังฟรีจากพี่ไหม
ฟรีจริงมั้งถ้าฟรีจริงอะไปฝังอีไลก่อนเลยคนแรก
ไอ้อีบฉันยังไม่ตายเว้ยยังเหลืออีกเฟสหนึ่ง
เหลืออีกเฟสนึงเหรอโอเคโชคดีนะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเองมาแล้วจ้าพี่ตุ่นมาแล้วอีเลยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ตุ่นดำดินไป
เดี๋ยวก็ผมปั่นให้ก็ได้ครับเพราะผมรู้ครับว่าพี่แมนกับพี่ตุ่นเนี่ยจะไปช่วย <laughs> นี่กระบวยเธออย่าทำอะไรอีไหลนะไม่งั้นฉันจะตีซกเล็กไปหาหน้าเธอเลย มันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นอ่ะ
อย่าทำอะไรอีไลฉันนะนี่นะอีไลแกหนีไป
ไม่อยากจะพูดเลย วงเด้งเด้ง <laughs> ไม่น่ารอด <laughs> พูดได้คำเดียว จองศาลาเลยไม่เก
ไม่ต้องหรอก ฉันได้พี่ตุ่นฝังฟรีแล้วเหลือแต่โลง
เดี๋ยวฉันโทรหาไอ้คาวให้ ฮัลโหลคาวเหรอ ลงว่างไหมเพื่อน อะไรนะ แกไม่อยู่ไปเที่ยวกับพี่เจอ อีไล สงสัยแกต้องเอาดินกบอย่างเดียวแล้วว่ะไอ้คาวไม่อยู่
What? Oh my god ฉันต้องใช้นินกบโดยที่ไม่มีโลง และอีฟ ฉันจะบอกอย่างเดียวกับแกว่า แกควรจะพาไปเพื่อนฉันเว้ย เพื่อนกัน ต้องมาด้วยกัน
คือบางทีแกก็ต้องถามฉันบ้างปะวะว่าฉันว่างหรือเปล่า เพราะบางทีฉันอาจจะต้องไปซื้อน้ำยาล้างจานให้กับแจ็คก็ได้
แกว่างอยู่แล้ว เพราะถ้าแกไม่ว่างแกก็คงไม่มาแบบนี้
อะไรนะ ไม่ได้ยินเลย แค่นี้ก่อนนะเฮ้ยไม่เสียงไม่ได้ดี ตุ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ เอ้าพี่แมนยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้โหยืนซะล่อติงทังเลย โชคดีแล้วกันนะจ๊ะพี่แมนจ้าโดนไปแล้วนั่นไง เป็นยังไงล่ะ ลูกปั้นเบียดแล้วทำไมหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีตรงนี้วะเนี่ย What มาทำไมตอนนี้ ตอนที่ฉันหนีเธอไป <laughs> ใครก็ได้จ้าช่วยแมนด้วยแมนก็จะเอาซกเล็กไปให้กระบวยกิน แต่ไม่ปาดทิ้งเอาล้อเหยียบหน้าเลยฮะ คือ พี่แมนคะ เดี๋ยวอีไปซวยเดี๋ยวอีไปซวยโอ้ยพี่แมนโอ้ยลูกปั้นเบียดลูกปั้นเบียดเดี๋ยวพี่แมนเราอีบก่อนเดี๋ยวอีบบอกให้เดี๋ยวอีบบอกโอ้โหอยู่ดีๆก็วิ่งไปหากระบวยให้ตีซะงั้น <laughs> แบบนี้อีบไม่อยู่แล้วอีบไปแล้วบินยังบินยังไฟบินยังท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบขณะนี้สายการบินของเราจะบินไปยังร้านซกเล็กที่อยู่ข้างวัดยาชีของเจแอนกลับบ้านเกิดเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเราตามมากระบวยกระบวยเธอจะตามอะไรฉันนักหนาเนี่ยพี่แมนบินไปแล้วจ้าเดี๋ยวเอาตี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 เดี๋ยวติ๊กตังก่อนติ๊กก่อนมาสิกระบวย พับดังหักไป ไอ้ ดังเตก ดังเตกขนาดนี้ไปเสริมกับคุณหมอเอมิลี่เองแล้วกันนะครับอุ้ย กระผมว่า มันต้องมาที่ประตูนี้แน่เลยเพราะมันเห็นว่าเรากำลังจุกมาเดี๋ยวเราต้องเบียดไม่ไปประตูนั้น เบียดไม่ไปประตูนั้น เดี๋ยวก่อนสับขาลอกนิดนึงมาสิกระบวยนั่นไงมาที่ประตูแล้วจ้าวับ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  เฮ้ย มันวับไปประตูดูแล้วเร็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 วรีบวิ่งไปรีบวิ่งไปรีบวิ่งไปประตูนี้เดี๋ยวพี่ตุนค่ะพี่ตุนประตูนี้ประตูนี้อย่าไปประตูนู้นมันวับไปอยู่มันวับไปอยู่
รู้เร็วรู้เร็วใจเย็นๆใจเย็นๆกำลังไปข้ามดาวข้ามดาว
นี่พี่ต้น ผมกำลังเปิดเสร็จแล้ว มายังอ่ะ เฮ้ย พี่ต้น
ช่วยยืนช่วยยืน พี่กำลังไปอยู่พี่กำลังไปอยู่นี่เห็นไหมพี่กำลังดำดินไปอยู่ด้วยอานุภาพแห่งการดำดินของพี่ อิบหนอตุนหนอรอดหนอ
ไม่งั้นก็ตายเนาะ
พูดอะไรอัปมงคลจริงๆเลยคุณนาอิบ
งั้นก็มาเร็วๆสิครับนี่ผมกำลังรออยู่เลย
โอ้ใจเย็นๆกำลังขับเกียร์เสริมอยู่
มีเกียร์มากกว่านั้นไหมครับ
นี่ไงมือเร็วมือเร็วซิ่งมือเร็ว
เว้นหนีเลยเฮ้ยตายแล้ว บุรุษผู้ชายหนีไปแล้วแล้วใครจะสอนใช้หนู พี่คงจะไม่ใช่ฮะเพราะน้องจะให้พี่เกาะล้อไอ อี กลับมาแล้วเหรอ ป้าข้างบ้านมาอีกแล้วมา อะไรนะเมื่อกี้ยังบอกฉันอยู่เลยดีว่าฉันอายุ80 80ทำไมยังสวยตึงตึงตึง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกระเดะทุกปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้พบคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยส่วนตอนนี้ ขออนุญาตไปคายพัดออกจากปากก่อนนะเด้อลาก่อน